คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางวันแค่คุณอารมณ์ดี โลกทั้งใบก็ดูจะใจดีกับคุณไปซะหมด และบางวันแค่คุณคิดลบเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งวันนั้นก็มีแต่เรื่องให้คุณเหนื่อยใจ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ เพราะว่าจักรวาลนั้นตอบสนองต่อพลังที่คุณสั่นสะเทือน ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ความตั้งใจที่สวยหรู แต่ว่ามันคือความรู้สึกลึกๆข้างใน ที่คุณนั้นปล่อยออกไปทุกๆวินาที วันนี้โอป้าจะพาคุณเข้าใจว่า พลังที่คุณสั่นมันเท่ากับผลลัพธ์ชีวิตที่คุณจะได้รับมัน แต่ว่าคุณนั้นก็สามารถเปลี่ยนพลังนั้นได้ครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ข้อหนึ่ง พลังที่คุณสั่นมันแรงกว่าคำพูดที่คุณพูดซะอีกนะครับ เรามักจะใช้ทั้งชีวิต พยายามที่จะพูดดี คิดดีคิดบวก แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนผลลัพธ์สักที อับราฮัม ฮิกส์ได้บอกว่าจักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดของคุณ มันฟังความรู้สึกจริงๆ ที่อยู่ใต้คำพูดนั้นต่างหาก จิตใต้สำนึกก็ทำงานแบบเดียวกันครับ มันไม่สนใจว่าคุณพูดว่าฉันโอเคหรือไม่โอเค แต่มันสนใจว่าร่างกายและความรู้สึกของคุณสั่นสะเทือนแบบไหนกันแน่ มันโอเคจริงไหมกับความรู้สึกของคุณ และความรู้สึกคือภาษาเดียวที่จักรวาลนั้นอ่านออกทันที ดังนั้นถ้าคุณนั้นพูดว่าฉันมีความสุขนะ แต่พลังข้างในก็คือความกังวล จักรวาลจะตอบความกังวลไม่ใช่ความสุข เพราะพลังไม่โกหก แต่ว่าคำพูดนั้นโกหกได้ พลังก็คือตัวจริงของคุณ ใครๆก็พูดให้ดูเข้มแข็งได้ แต่ว่าพลังในใจนั้นไม่มีอย่างใดครับที่ทดแทนมันได้เลย ความรู้สึกเนี่ยจะเด่นชัดที่สุดมากกว่าคำพูดซะอีก และนั่นก็คือสิ่งที่จักรวาลนั้นตอบรับคำสั่ง วันนี้ครับไม่สำคัญว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามครับ จะคิดสักยี่สิบเรื่องมันก็ไม่สนใจ แต่จักรวาลจะสนใจว่าเรื่องไหนที่คุณมีอารมณ์มากที่สุด สิ่งที่คุณพยายามกลบก็คือสิ่งที่คุณดึงดูดมากที่สุด ถ้าคุณนั้นกลบเกลื่อนความกลัว คุณก็จะส่งพลังออกไปดึงดูดความหวาดกลัวกลับเข้ามา ถ้าคุณนั้นกลบเกลื่อนความไม่พอ จักรวาลก็จะส่งพลังไปดึงดูดความขาดแคลนเข้ามา จงเริ่มต้นจากพลังง่ายๆครับที่คุณฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ก็คือความสงบ ความชัดเจน คือคุณเนี่ยถ้าคุณรู้สึกแย่นะครับ คุณก็ไม่ต้องฝืนคิดดีคิดบวกก็ได้ เริ่มจากสงบ นิ่งก่อน ว่างเปล่าก่อน แล้วค่อยๆปล่อยให้ความรู้สึกดีไหลเข้ามาเอง อันนี้มันจะเป็นกลไกตามธรรมชาตินะครับ ถ้าคุณพูดดีแต่ว่าพลังและความรู้สึกข้างในเนี่ยมันลบนะครับ มันก็มีการสั่นสะเทือนที่เป็นลบ มันก็จะไป manifest สิ่งที่เป็นลบกลับมาอยู่ดี ชีวิตก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมอยู่ดี จงถามตัวเองทุกวันว่า ตอนนี้ฉันเนี่ยสั่นสะเทือนแบบพลังงานแบบไหนกัน หรือที่ผ่านมาเนี่ยฉันเนี่ยใช้ความรู้สึกและพลังงานสั่นสะเทือนแบบไหนกัน ข้อสอง คุณส่งพลังออกไปก่อนเสมอ ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นจริงซะอีก หลายคนคิดนะครับว่าชีวิตเปลี่ยนเมื่อเหตุการณ์นั้นมันเปลี่ยนในโลกภายนอก แต่ความเป็นจริงครับก็คือเหตุการณ์เปลี่ยนเพราะพลังงานและความรู้สึกของคุณเปลี่ยนซะก่อน อับราฮัม ฮิกส์พูดได้ชัดเจนว่า vibration นะครับ หรือว่าคลื่นแรงสั่นสะเทือนเนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกสิ่ง แล้วมันก็จะดึงดูดทุกสิ่งเช่นเดียวกัน ความจริงก็คือคุณรู้สึกปลอดภัยก่อน คุณก็จะเริ่มดึงดูดโอกาสที่ดี แล้วก็ปลอดภัยกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณ หากคุณนั้นรู้สึกที่จะมั่งคั่งร่ำรวยก่อน เงินทองความมั่งคั่งต่างๆ ก็จะเริ่มไหลเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณนั้นรู้สึกคู่ควรก่อน ความรักดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ พลังของคุณนั้นจะเป็นสนามพลังครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปล่อยคลื่นอะไรก็ตาม มันก็คือสิ่งที่คุณจะดึงดูดกลับเข้ามา ชีวิตเรานะครับไม่ได้เริ่มต้นจากภายนอก แต่มันเริ่มต้นจากภายในใจ คุณรู้สึกรวยก่อนได้เสมอก่อนที่เงินทองความมั่งคั่งโอกาสต่างๆ มันจะเข้ามาสู่ชีวิต พลังภายในเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ครับ สิ่งไหนกังวล สิ่งนั้นก็จะวิ่งเข้ามาเร็วกว่าอย่างอื่นเลยนะครับ ถ้าพลังงานคุณไม่เสถียรเนี่ยชีวิตและผลลัพธ์คุณเนี่ยก็จะแกว่งตามไปด้วย วันนี้ดีพรุ่งนี้พลังงานตกเป็นกันอยู่ไหมครับ หรือว่าเคยเป็น เพราะพลังงานเนี่ยไม่เสถียรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกควบคุมพลังงาน เพราะถ้าเราควบคุมพลังงานได้ เราก็จะควบคุมชีวิตของเราได้ และแน่นอนว่าคุณไม่ต้องพยายามควบคุมทุกคนทุกเหตุการณ์ แต่คุณแค่ควบคุมสภาวะพลังของคุณเท่านั้นเอง คนที่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่าทุกๆวันหรือว่าที่ผ่านมาหรือแม้แต่ตอนนี้ ตัวเองกำลังส่งพลังงานอะไรออกไปกันแน่ เขาจะดึงดูดชีวิตที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาอยากจะได้ แล้วเขาก็คิดว่าตอนเนี้ยดวงไม่ดี ไปดูหมอดีกว่า ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณอยากจะดึงดูดกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ข้อสาม ความรู้สึกของคุณคือคำสั่งที่คุณนั้นส่งให้กับจักรวาล ทุกความคิด ทุกความรู้สึกมันคือคำสั่งเดียวกันครับ จักรวาลไม่สนใจว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิด มันดีหรือมันไม่ดี มันไม่มีหน้าที่แยกแยะครับ มันสนใจแค่ว่าคุณสั่นสะเทือนแบบไหนกันเชียว ถ้าคุณนั้นสั่นสะเทือนด้วยความกังวล เครียด ลังเลไม่สบายใจ จักรวาลจะตอบสิ่งที่ทำให้คุณนั้นกังวลต่อ ผ่านเรื่องราว ผ่านผู้คน ผ่านสถานการณ์ต่างๆครับ เพราะมันคิดว่านี่คือสิ่งที่คุณใส่ใจที่สุด และคุณก็คงต้องการมัน และหลายคนอาจจะเถียงในใจนะครับ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการมัน แต่แน่นอนครับ นี่เป็นกลไกทางจิตวิญญาณครับ สิ่งใดก็ตามที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ และสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยมันก็ตีความว่าเราใส่ใจมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดถึงสิ่งไหนมากที่สุด และคุณรู้สึกกับสิ่งไหนมากที่สุด มันก็จะเป็นสิ่งนั้นกลับมาเป็นผลลัพธ์กับคุณครับ แต่ถ้าคุณนั้นสั่นสะเทือนด้วยความมั่นใจ จักรวาลก็จะตีความว่า โอเค เธอพร้อมรับมากขึ้น เธออยู่ในสภาวะเปิดรับ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งเรื่องดีๆให้กับเธอนะ คุณส่งความรู้สึกไหนมากที่สุดในหนึ่งวัน หรือว่าตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาครับ และคำตอบนี้เองครับ จะเป็นภาพรวมของผลลัพธ์ในชีวิตคุณ ความรู้สึกเนี่ยคือคำสั่งขั้นสูงสุด มันส่งก่อนคำพูดเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น กฎแรงดึงดูดก็จะส่งเหตุการณ์ดีมาให้จริง ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค ฉันโชคดี มันก็จะมีโชคดีเกิดขึ้น อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบเงินอย่างเดียวนะครับ อาจจะมาในแง่ของการพูดดีๆนะ หรืออาจจะเป็นคำคมดีๆ ผู้คนสถานการณ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยมันเป็นราวกับว่าเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ มันจะดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนตรงกันอยู่เสมอครับ ถ้าคุณนั้นสร้างความรู้สึกดีอย่างสม่ำเสมอได้ ความเป็นจริงใหม่ก็จะเกิดขึ้นครับ ข้อสี่ ความรู้สึกดีเท่ากับความถี่ที่สิ่งดีนั้นมันมีอยู่เช่นเดียวกัน คุณไม่ได้ดึงดูดแค่สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งนั้นก็กำลังดึงดูดคุณ เพียงแต่คุณจะต้องจูนคลื่นให้ตรงกันเท่านั้นเอง หลายคนถามว่าทำไมจะต้องรู้สึกดีอ่ะถึงจะดึงดูดของดีนะโอป้า ก็เพราะว่ามันคือกฎระหว่างคลื่นพลังงานครับ มันเสมือนกับห้องวิทยุ คุณจะต้องหมุนคลื่นให้ตรงกับสถานี จึงจะได้ยินเสียงชัด ความรู้สึกดีเนี่ยคือสภาวะของบ้านอันอุดมสมบูรณ์ ความกลัวก็คือสภาวะของความขาด คุณยืนฝั่งไหน ชีวิตก็จะพาเหตุการณ์แบบนั้นกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ถ้าคุณนั้นรู้สึกดีแบบไม่มีเหตุผล คุณได้กำลังส่งสัญญาณสูงมาก และจักรวาลก็จะตีความว่าให้เขาไปอีก เขาปรับรับได้ ความรู้สึกดีเนี่ยเท่ากับคลื่นสูงครับ ความรู้สึกแย่เท่ากับคลื่นต่ำ เหตุการณ์ดีๆ สิ่งดีๆ บนโลกใบนี้ชอบคลื่นพลังงานที่สูง เพราะมันตรงกัน คุณไม่ต้องมีเหตุผลในการรู้สึกดีครับ ฝึกรู้สึกดี ฝึกตีบวกครับ ความรู้สึกดีจะปลดล็อกโอกาสให้คุณมองไม่เห็นมาก่อน จะช่วยให้คุณตื่นรู้ หรือว่าดึงดูดสิ่งดีๆกลับมาได้มากขึ้น และมันจะสร้างโมเมนตัมให้ชีวิตพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วย ในทุกเช้าครับ ให้คุณเลือกสิ่งเล็กๆที่คุณจะรู้สึกดี หรือว่าขอบคุณมัน เช่น ตอนเช้าเนี่ยคุณมีข้าวให้ทานใช่ไหมครับ แบบสะอาดเลยแล้วก็อร่อยด้วย ก็ยังโชคดีกว่าหลายคนที่เขาเนี่ยไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะครับ คุณอาจจะรู้สึกดีกับอาหารที่แม่ทำให้ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกดีกับน้ำอุ่นๆที่คุณได้ดื่ม คุณอาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนที่เขาส่งข้อความดีมาหาคุณในตอนเช้าก็ได้ อะไรก็ได้ครับ ข้อ ห้า ความสั่นสะเทือนที่สม่ำเสมอเท่านั้น จะทำให้ชีวิตคุณมั่งคั่ง ไม่ใช่เรื่องดีนะครับที่เปลี่ยนชีวิตคุณ แต่มันคือความรู้สึกดีที่มีความสม่ำเสมอต่างหากที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ความสม่ำเสมอจะสร้างการเชื่อมต่อกับสนามควอนตัม เหมือนคุณนั้นได้โทรหาใครสักคนครับ ถ้าคุณโทรหาเขาแค่ครั้งเดียวแล้วก็วาง เขาอาจจะไม่รู้ครับว่าคุณต้องการอะไร แต่ถ้าคุณติดต่อเขาทุกวัน เขาจะเริ่มจำเสียงคุณได้ จักรวาลก็เช่นเดียวกัน คุณจะต้องส่งคลื่นแบบเดิมซ้ำๆ จักรวาลจึงจะรู้ว่า โอเค นี่คือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆนะ เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอเนี่ย มันทำให้ vibration คุณเนี่ยมันก่อตัวขึ้น ความจริงก็ก่อตัวเช่นเดียวกัน จำไว้เลยว่าชีวิตไม่ได้ตอบตามสิ่งที่คุณขอ แต่ตอบทุกสิ่งตามสิ่งที่คุณเป็น วันนี้ลองถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังส่งคลื่นพลังงานแบบไหน แบบคนที่มีชีวิตที่อยากได้ หรือว่าคนที่กำลังไล่ตามมัน ถ้าคุณนั้นเริ่มรู้สึกดีขึ้นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณได้กำลังเปลี่ยนทั้งเส้นทางของพลังชีวิตแล้ว เพราะพลังที่คุณปล่อยเท่ากับชีวิตที่คุณจะได้รับ และวันนี้คุณได้เริ่มปล่อยพลังงานใหม่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน